วิธีเช็คอุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบ line นะครับ ป้องกันแอป line ของเราโดนแฮ็กนะครับ ง่ายๆนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกหมูสตูดิโอให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะครับ ให้เราเข้าไปในแอป line เราก่อนนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงหน้าหลักตรงรูปบ้านซ้ายมือมุมล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาแตะตรงรูปฟันเฟือง ขวามือมุมบนสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราแตะตรงคำว่าบัญชีนะครับ นี่นะครับ แตะเข้าไปตรงคำว่าบัญชีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง แตะตรงคำว่าอุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ อันนี้ของผมได้ลบออกไปหมดแล้วนะครับ จากที่ผมเคยใช้คอมพิวเตอร์เข้า แล้วก็มือถือเครื่องอื่นเข้านะครับ ผมได้ลบไปหมดแล้วนะครับสำหรับใครที่มีรายชื่ออุปกรณ์ที่เข้าสู่ในระบบ อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถลบออกได้นะครับ หรือว่าไม่ลบออกก็ได้นะครับ ถ้าอุปกรณ์นั้นเป็นอุปกรณ์ที่เราเคยใช้เข้านะครับ ถ้าอันไหนไม่ใช่แสดงว่าเราโดนแฮ็ก line นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเช็คอุปกรณ์ที่เข้าสู่แอป line นะครับ ป้องกันการโดนแฮ็กนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกหมูสตูดิโอผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ